สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจึงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เราไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด โดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของของตน เราไม่ประมาทเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องวิชาไปหมดยังไม่ใช่เรื่องปฏิบัติ เราจะต้องมองดูไปในทางของการปฏิบัติ ว่าไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นนั่น มันเป็นอย่างไรกัน เราจะมองเห็นชัดว่าคนเราทำผิดทำเลวทำชั่วก็เพราะไปยึดมั่นถือมั่นเข้าอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่แคล้วการยึดมั่นถือมั่น เช่นว่าคนเราจะขาดศีล ก็เพราะไปยึดมั่นถือมั่นเรื่องตัวตนของตนนี่ผิดเข้าอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว หรือว่าการที่คนเรามีจิตฟุ้งซ่านไม่เป็นสมาธิ ซึ่งเป็นเรื่องชั้นสูงขึ้นไป ก็เพราะไปมัวยึดมั่นถือมั่นอะไรเขาแล้วจิตจึงไม่เป็นสมาธิ หรือว่าที่คนเราไม่มีปัญญาสำหรับบรรลุมรรคผลนิพพานก็เพราะไปมัวยึดมั่นถือมั่นอะไรอยู่นั่นเอง นี่เป็น เหตุผลในทางปฏิบัติในขั้นสูง ส่วนในทางต่ำทั่วๆไป ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อไปยึดมั่นถือมั่นอะไรกันแล้วมันก็ต้องนอนไม่หลับ ยึดมั่นของรักก็นอนไม่หลับยึดมั่นของไม่รักก็นอนไม่หลับ ขึ้นชื่อว่ามีความยึดมั่นถือมั่นแล้วย่อมทำให้เกิดความทนทุกข์ทรมาน ด้วยกันทั้งนั้น นั้นพอปฏิบัติไปในทางไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็หมดปัญหาโดยประการทั้งปวง ไม่มีปัญหาส่วนไหนเหลืออยู่สำหรับเป็นปัญหายุ่งยาก จะทำให้ปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องโลกโลกไม่เป็นทุกข์ จะทำให้เกิดศีลสมาธิปัญญามรรคผลนิพพานได้โดยเร็วที่สุด พระพุทธเจ้า ท่านตรัส สรุปไว้ว่า ข้อปฏิบัตินี้ เป็นข้อปฏิบัติทั้งหมด เราพิจารณาดูแล้วก็เห็นจริง ว่าเราปฏิบัติเรื่องไม่ยึดมั่นถือมั่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็เป็นการปฏิบัติหมด ทั้ง พระพุทธพจน์หมดทั้ง พระไตรปิฎก หรือจะพูดอย่างตะกี้นี่ว่าหมดทั้งป่าทั้งดง หมดใบไม้ทั้งป่าทั้งดงก็ยังได้ เพราะว่าใบไม้กำมือเดียวว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่ มันเป็นหัวใจของใบไม้ทั้งหมด โดยที่มีคุณสมบัติหรือความมุ่งหมายเหมือนกัน ในบรรดาใบไม้หรือคำสั่งสอนทั้งหลาย คำสั่งสอนในพระไตรปิฎกทั้งหมดไม่ว่าจะสอนไว้ในรูปใดลักษณะใดใจความสำคัญอยู่ตรงที่สอนไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดนั่นเอง พอเรามีความไม่ยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาเมื่อไรเราก็ไม่มีความทุกข์เมื่อนั้น แล้วเรายังมีอะไรอะไรอะไรทุกอย่างที่ควรจะมีด้วย ยกตัวอย่างเช่นพระพุทธเจ้า ก็คือผู้ที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นโดยเด็ดขาด พอเรามีจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นก็คือเรามีพระพุทธเจ้าอยู่ในจิตในใจของเรา เราจึง ได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่ถึงพระพุทธเจ้าจริงๆมีผลปรากฏชัดอยู่คือไม่มีความทุกข์มีความสะอาดมีความสว่างมีความสงบตามสมควรแก่ความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่น นี่เรียกว่าพอไม่ยึดมั่นถือมั่น แม้ชั่วขณะ ก็ได้ชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าอยู่ในเรา ที่นี่ดูไปถึงพระธรรม พระธรรมก็เรื่องเดียวกันกับความไม่ยึดมั่นถือมั่น พระธรรมนั่นแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนปริยัติคือวิชาความรู้ ก็เป็นวิชาความรู้สอนเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น พระธรรมส่วนปฏิบัติก็คือปฏิบัติเพื่อจะไม่ยึดมั่นถือมั่นปฏิบัติเพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในตัว นี่พระธรรมในส่วนปฏิเวทคือมรรคผลนิพพานนั่นแหละคือตัวความไม่ยึดมั่นถือมั่นให้ผลเสร็จแล้วเป็นความไม่มีทุกข์เลย เป็นมรรคผลนิพพานขึ้นมาเพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นเราจึงกล่าวว่าความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละเป็นพระพุทธเจ้าด้วยเป็นพระธรรมด้วยเป็นพระสงฆ์ด้วย ที่ถ้าเราจะนึกลงไป ให้กว้างออกไป ทางไหนมันก็มารวมอยู่ที่ความไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้น เรื่องมรรคผลนิพพานก็เป็นเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น มาเรื่องประพฤติประโยชน์ผู้อื่นก็ต้องกระทำไปด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น คือความไม่ เห็นแก่ตัวตนหรือของตน แปลว่าตั้งแต่อย่างต่ำที่สุดถึงอย่างสูงที่สุดก็รวมอยู่ในคำคำนี้ ประโยชน์ตัวเองก็ตามประโยชน์ผู้อื่นก็ตามก็รวมอยู่ในคำคำนี้ เป็นอันว่าคำคำนี้เป็นที่รวมแห่งประโยชน์ทั้งหลาย และเป็นที่รวมแห่งการปฏิบัติทั้งหมดและเป็นที่รวมแห่งความรู้ทั้งหมดด้วย จึงสมกับที่จะกล่าวว่านี่เป็นหัวใจที่สั้นที่สุดของพระพุทธศาสนา ซึ่งถ้าเมื่อเราถูกถามถูกบังคับให้ตอบถูกถามและถูกบังคับให้ตอบ ด้วยประโยคสั้นๆว่าพระพุทธเจ้า สอนว่าอย่างไรดังนี้แล้วก็ตอบด้วยประโยคสั้นๆว่าท่านสอนว่าทุกสิ่งไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แล้วก็มีทางที่จะอธิบายได้ ไม่มีที่สิ้นสุดจนทั่วไปหมดทั้งพระไตรปิฎก ถือโอกาสที่จะเล่าถึงเรื่องนี้เสียเลยในที่นี้ว่า มีผู้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธวจนะทั้งหมดทั้งสิ้น สรุปให้เหลือ แต่เพียงสั้นๆที่สุดได้หรือไม่แล้วว่าอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านก็ตอบว่าได้ แล้วว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะดังที่กล่าวแล้ว ซึ่งแปลว่าทุกสิ่งไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ถ้าได้ฟังข้อนี้ ก็เหมือนได้ฟังทั้งหมด ถ้าได้ปฏิบัติข้อนี้ ก็เหมือนได้ปฏิบัติทั้งหมด ถ้าได้รับผลจากข้อนี้ก็เหมือนกับได้รับผลจากทั้งหมด นี่หมายความว่าอะไรอะไรทั้งหมดมารวม อยู่ที่ประโยคสั้นๆประโยคเดียวนี้นั่นเอง